ดีเจอารมณ์ดีโอดทริปแรกในรอบ3ปีโดนตม.เกาหลีรวบซะแล้วหลังจากที่ประเทศเกาหลีใต้เปิดประเทศให้คนต่างชาติเข้าไปเที่ยวได้แล้วคนไทยรวมถึงเหล่าคนบันเทิงต่างก็แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวกันรัวๆเช่นเดียวกันกับพิธีกรดีเจอารมณ์ดีอย่างดีเจนุ้ยธนวัฒน์ก็แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปเที่ยวเกาหลีเช่นเดียวกันแต่พอไปถึงสนามบินอินชอนกลับเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นถูกตม.สำนักงานตรวจค้นคนเข้าเมืองกักตัวทันที โดยดีเจนุ้ยก็ได้โพสต์ภาพพร้อมบอกเล่าประสบการณ์ว่าทริปแรกในรอบ3ปีก็โดนรวบตึงเปิดประสบการณ์ตม.มากทางนี้ดีเจนุ้ยก็ยังได้ตอบกลับคอมเมนต์แบบพลิกๆอีกด้วยว่าสภาพคือสิ้นหวังที่สุดชาวเน็ตก็ได้แสดงความเห็นกันมากมายอาทิเช่นขนาดดีเจนุ้ยยังติดเลยสงสัยตม.ไม่ได้ดูทีวีไม่ได้ดูโซเชียลแหละดีเจนุ้ยแกออกจากฟีเวอร์คู่กับเฮียหวังตม.ตะกะอะไรไม่รู้คนไทยก็เรียกหมดให้พี่แจ็คมาช่วยด่วนเลยเอารูปคู่กับพี่แจ็คให้ตม.ดูไปเลยค่ะช่วงนี้คือต้องพักขนาดดีเจนุ้ยยังไม่รอดอ่ะน่าจะเกี่ยวกับกัญชาด้วยหรือเปล่าเกาหลีเลยเข้มงวดมากช่วงนี้คือติดตม.แทบจะทั้งลำเลยตม.พี่เก่าคือโหดมาก